คลิปนี้ Play Chill พามาเที่ยวกันที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ เราพักกันที่บ้านเอสกิโมสุดน่ารักในบรรยากาศสบายๆสไตล์หุบเขา พร้อมมาเที่ยวที่คาเฟ่ลมซึ่งมีเจ้านกกระจอกเทศด้วยนะคะ และเราก็ไปเลี้ยงแกะกันที่เซนอรี่ฟาร์มค่ะ และนอกจากนี้ก็มีโชว์พิเศษให้เราดูด้วยนะคะ มื้อเย็นก็มาเพลิดเพลินกับหมูกระทะร้อนๆ มีทั้งหมูเนื้อซีฟู้ดแล้วก็ผักต่างๆ ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบายๆวิวภูเขากันนะคะ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
เราเดินทางออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ มาถึงที่จังหวัดราชบุรีก็อยู่ที่ประมาณเที่ยงแล้วก็บ่ายแล้วค่ะ แวะกินข้าวที่ร้านแรกกันนะคะ ชื่อว่าครัวตะนาวศรีค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารป่าต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในกันค่ะ ว่ามีอะไรให้เราได้รับประทานบ้างจ้า
วันนี้เราแวะร้านอาหารชื่อว่าครัวตะนาวศรีนะคะ เรามาดูเมนูกันว่าที่นี่นะคะ มีเมนูอะไรบ้างหน้าแรกจะเป็นเมนู recommend นะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นเมนูอาหารต่างๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเมนูอาหารชนิดต่างๆนะคะ มีเมนูปลาทอดเขาก็จะแยกประเภทออกมานะคะ เป็นเมนูแกง ต่างๆ เมนูผัดเมนูไข่เจียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นของหวานแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
มาแล้วค่ะ เมนูแกงป่าเนื้อนะคะ มาเป็นหม้อเลย กำลังร้อนๆเลยค่ะ เมนูไก่ตะนาวศรี เป็นไก่ทอดกรอบๆนะคะ เคลือบด้วยซอสหวาน สำหรับเมนูนี้น้องๆหนูๆต้องชอบแน่เลยค่ะ ถ้ามาถึงแล้วต้องสั่งเมนูนี้ด้วยนะคะ เมนูผัดเผ็ดหมูป่า เครื่องเทศแน่นๆ รสชาติเข้มข้น เนื้อหมูป่าก็นุ่มไม่เหนียวเลยค่ะ และทริปนี้เรามาพักกันที่ อิกลูสวนผึ้งนะคะ เป็นที่พักสไตล์เอสกิโมค่ะ ห้องพักตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่พักก็จะเป็นทรงกลมภายในนะคะ น่ารักแบบนี้เลยนะคะทุกคน
มีชุดกาแฟให้ด้วยค่ะ ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง มีน้ำดื่ม สองขวด
มีชุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรองเท้าให้ด้วยค่ะ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำรวมกันเป็นห้องเดียวนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูตรงเตียงนอนกันบ้างค่ะ ต้อนรับด้วยน้องหมีน่ารักเลย เขามีโคมไฟด้านบนนะคะ ที่ทำไว้อย่างสวยงามน่ารักเลยค่ะ และตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีโซฟานะคะ อยู่ใกล้ๆกับทีวีค่ะ หลังจากที่เช็คอินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แวะมาคาเฟ่ค่ะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้ที่ The Humble Jack นะคะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมธารน้ำ เย็นสบายได้สัมผัสกับธรรมชาติค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีทั้งอาหารค่ะ แล้วก็เครื่องดื่ม มีทั้ง coffee แล้วก็ non-coffee ให้เราได้เลือกด้วยค่ะ และที่นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นสบายๆ ให้เราเข้ามาพักผ่อนจิบกาแฟในช่วงบ่ายได้อย่างดีเลยค่ะ
กาแฟรสชาติดีนะคะ มื้อเย็นนี้เราแวะมารับประทานอาหารกันที่ร้าน Mouth to Mouth นะคะ บรรยากาศดีด้วยชิลๆตอนเย็นๆเดี๋ยวไปกันเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรให้กินกันบ้างนะ
สำหรับเมนูของร้าน Mouth to Mouth นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ปิ้งย่างค่ะ มีหมูกระทะ มีเนื้อย่าง อาหารจานเดียวหรือว่าเมนูแซ่บต่างๆก็มีจ้า และตาลนะคะก็สั่งเป็นเมนู Beef Combo ค่ะ ก็จะเป็นเซตเนื้อนะคะ และก็เซตหมูกระทะที่ขาดไม่ได้เลยจ้า ตัวนี้เป็นไก่เอาไว้เรียกพนักงานนะคะทุกคน ปิ๊บปิ๊บ เช้าวันที่สองนะคะ มื้อเช้าของทางรีสอร์ทค่ะ เขาก็จะมีเซตผลไม้ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกนะคะ เมนูก็จะมีข้าวผัดแล้วก็ข้าวต้มนะคะ ส่วนเรามาสองคนค่ะ ตาลก็เลือกข้าวต้มหมูหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะ ตาลก็เลือกข้าวผัดหมูมาด้วยค่ะ ทุกคนคะที่นี่นะคะเรามาอยู่ที่ฟาร์มเลมอนนะคะ ก็จะมีทั้งฟาร์มเลมอนให้เราได้เข้าชมด้วย แล้วก็มีคาเฟ่ค่ะ แล้วก็เป็น farm shop นะคะ ที่มีสินค้า โอท็อป ต่างๆขายด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ยังเป็นร้านอาหารด้วยค่ะ แวะพักรับประทานอาหารกันได้เลย
ต่อมา
อ๋อ
เรียกว่าน้ำผึ้งเลมอน infuse ครับชงน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำแข็งโซดาได้หรือชาร้อนได้ครับ
อืม ก็คือเอามาผสมอย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับอ๋อรสชาติเขาจะเข้มข้นมากเปรี้ยวนำหวานตามครับมีกลิ่นน้ำผึ้งและเลมอน
อ๋อ
infuse กัน
อ๋อ
เป็นเครื่องดื่ม
อืม
ประโยชน์ต่อร่างกายครับเนี่ย
ถัดมานะคะเราก็มากันที่บ้านหอมเทียนค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์จากเทียนนะคะ ให้เราทำเทียนแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ พอเรามาถึงนะคะเราก็จะต้องซื้อบัตรค่าเข้านะคะท่านละ หกสิบ บาท แต่ว่าบัตรค่าเข้านี้นะคะสามารถนำไปแลกเทียนได้หนึ่งชิ้นนะคะ ก็เป็นเทียนกลิ่นผลไม้นั่นเองล่ะค่ะทุกคน เขาทำน่ารักมากเลยนะคะ ตรงเนี้ยไปลงจำนำ เขาก็เลยมาทำเป็นจุดจำหน่ายตั๋วค่ะ เขารับทั้งสแกนแล้วก็เงินสดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
เอาบัตรไปแลกเทียนหอมได้นะคะ ขาออก
ทุกคนคะเราเจอร้านของเล่นแบบโบราณนะคะ ชื่อว่าร้านวันดีนะคะ เป็นยุค แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ เด็กๆในรุ่นนั้นนะคะ เขาก็จะเล่นของเล่นกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกดูเลยนะคะ ร้านนี้เราก็สามารถซื้อของเล่นในนี้กลับบ้านได้ด้วยนะคะ มีทั้งตุ๊กตาปั้นด้วยนะคะ นี่น่าจะเป็นโอลีฟนะคะ ในเรื่องของป๊อปอาย และตรงนี้ค่ะก็เป็นที่เอาเหรียญมาไขนะคะ เราก็จะได้ไข่ที่อยู่ข้างในแล้วก็มาลุ้นกันว่าข้างในนี้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็มีโปสเตอร์นะคะแบบเก่าๆนะคะ มาให้เราได้ดูกันด้วยนะ มื้อกลางวันค่ะ เราแวะรับประทานอาหารกันที่ครัวทะเลหุบเขา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าวันนี้ค่ะเขามีเมนูอะไรที่น่าทานกันบ้างจ้า
เมนูอาหารนะคะ หน้าแรกก็จะเป็น Special Menu เป็นเมนูแนะนำของทางร้านค่ะ และด้านในก็มีเมนูหลากหลายให้เราเลือกเลยนะคะ ในช่วงของสองหน้าแรกก็จะยังเป็นเมนูแนะนำอยู่นะคะ หน้าที่สามก็เป็นเมนูแนะนำด้วย หลังจากนั้นก็เราก็จะเจอกับเมนูต้มต่างๆค่ะ เมนูแกง เมนูผัด เมนูทอด เมนูยำนะคะ และด้านหลังค่ะก็จะเป็นเมนูอบนึ่ง แล้วก็จะมีเมนูขนมค่ะ ครบแล้วนะคะ
สำหรับร้านครัวทะเลหุบเขานะคะ อาหารอร่อยรสชาติดี ราคาเป็นมิตร ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ อยากกินอาหารอร่อยๆแล้วก็เสิร์ฟออกมาเร็วๆค่ะ ตาลขอแนะนำร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะทุกคน หลังจากที่กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะคะ บ่ายแก่ๆ ตาลก็มาที่ลมคาเฟ่แห่งนี้ค่ะ ขับรถเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในหุบเขาเลยนะคะ ที่นี่ใหญ่มากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีรูปปั้นต่างๆ และที่เด็ดเลยนะคะ เขามีนกกระจอกเทศด้วยค่ะทุกคน มีตั้ง สิบเอ็ด ตัวแน่
โอเค พอแล้วนะ เจ้านกนะ เจ้านกพอแล้วนะ ไม่มีแล้ว หมดแล้วจ้ะ
มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรากลับมากินที่อิกลูสวนผึ้งนะคะ ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่เราพักค่ะ เขามีคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารตอนเย็นๆด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นี่เขามีเมนูอะไรกันบ้างจ้า
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ เอ็กซ์ แอล ร้อยคูปองส่วนลดเครื่องดื่มไปด้วยค่ะ แก้วแรกราคาปกติแก้วที่สองลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปนะคะโอเคค่ะท่านเดียวนะคะ
ทุกคนเราซื้อบัตรไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะก็มีป้อนนมแกะได้แล้วก็ชมกิจกรรมแล้วก็มี
ส่วนน้ำต้อนเป็ดจะเป็นแก้วสิบเอ็ดเลยค่ะวันนี้นะคะเงินทอนห้าสิบบาทนะคะ
อาหารว่างให้ด้วยค่ะ
สามารถถ่ายตารางโชว์เราไว้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ในส่วนของค่าบัตรนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไซส์ M ไซส์ L สองร้อย ค่ะ และไซส์ เอ็กซ์ แอล สุดคุ้มจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ โดยแต่ละราคาค่ะก็จะมีแพ็กเกจที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นสามารถนั่งม้าหมุนได้นะคะ เล่นเกมได้กี่เกมนะคะ และที่เราเห็นนี้นะคะก็เป็นรถเข็นนะคะ ให้เด็กๆนั่งด้วยค่ะ
ผมจะพาทุกท่านครับไปทำความรู้จักกับน้องแกะนะครับที่มากมายความสามารถแล้วก็ การทำงานของสุนัขต้อนแกะด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ผมมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งอยากจะออกมากล่าวทักทายทุกท่าน ขอเสียงตบมือต้อนรับน้องลัว มาแล้วครับน้องลัว มาไม่ธรรมดาเลยนะครับติดมือกันเลย อ่ะ ไปเลยนะครับลุงครับถึงแล้วสวัสดีครับ
ได้หญ้ามาแล้วเราจะไปป้อนหญ้าแกะกันนะทุกคนโอ้ เอาไปกิน
หลังจากทำกิจกรรมจนเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็มาแวะอยู่ที่ร้านไอติมค่ะ ซึ่งหางบัตรของเรานะคะ สามารถนำมาแลกไอติมได้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
นักเก็ตไก่ป๊อปไปก่อนค่ะ เอาเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายนะคะ เดี๋ยวเราทอดสักครู่นะคะ
เราใช้คูปองแลกได้เลย
หลังจากได้แล้วนะคะ เขาก็จะมีจุดที่ให้เราหยิบซอสนะคะ มีพริกไทยให้เราด้วยค่ะ แล้วก็มีไม้จิ้มฟันให้เราด้วยนะคะ ทิชชู่ก็หยิบจากตรงนี้ได้เลย ใกล้ๆกันก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ ที่นี่มีทั้ง coffee non-coffee เค้กต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกรับประทานเยอะแยะเลยนะคะ น้องๆหนูๆก็จะได้กินเค้กน่าอร่อยๆน่ารักๆมีทั้งรูปแกะแล้วก็มีทั้งเค้กส้มด้วยจ้า บรรยากาศสบายๆกำลังดีเลยค่ะทุกคน ถือว่าที่นี่นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้เราเล่นเยอะแยะเลยนะคะ เรียกว่าอยู่ได้ทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีสนามนะคะ มีที่วิ่งเล่นให้กับน้องๆหนูๆด้วยนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีเลยค่ะ อากาศไม่ร้อนมากนะคะ และปิดท้ายทริปนี้ค่ะ เราพาทุกคนมาที่คาเฟ่กระท่อมอินทาค่ะ พื้นที่กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เดินขึ้นมาเป็นสะพานไม้ค่ะ แล้วกระท่อมก็จะอยู่บนเนินนี้เองค่ะ ผูกริบบิ้นไว้เหมือนเป็นของขวัญเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาตกแต่งได้สวยน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในสั่งกาแฟกันก่อนจ้า สำหรับทริปนี้นะคะทุกคนเป็นทริปที่ตาลประทับใจมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นที่พักนะคะน่ารักน่ารักค่ะ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลย และนอกจากนี้นะคะ อาหารของที่นี่ก็อร่อยด้วย ยิ่งถ้าเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารป่านะคะ อร่อยเลยค่ะ คาเฟ่น่ารักน่ารักค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีกิจกรรมให้กับครอบครัวหรือว่าน้องๆหนูๆหรือจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะสำหรับทริปที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Play Chill ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ